ในกาสนี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชบิดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทําความดีด้วยหัวใจโดยมีพระลมราชโชบายให้เริ่มทําจากเล็กไปใหญ่แสดงความสํานึกในพระมหากราุณาธิคุณเพื่อชนมายุเพียงแปดพันศาตลอดกับ

lang sangat na sileklama as kaman padon to pa